โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่เป๊กก็แยกกับน้องกายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราอยู่ที่สถานีอ่อนนุชซึ่งวันนี้พี่จะไปที่ที่พี่คุ้นเคยนะครับผมก็คือจตุจักรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปยังไงจตุจักร ค่าใช้จ่ายแรกของวันนี้นะครับผมใน หนึ่งพัน บาทก็คือว่าค่า บี ที เอส นะทุกคน เนี่ยแล้วความงงของพี่นะทุกคนก็คือว่าตอนนี้ไม่มีคนนะขอเปิดแมสแป๊บนึงนะ พี่จะสับสนระหว่างว่าพี่จะไปซ้ายหรือไปขวาพอไม่มีน้องกายบอกมันจะมีไปเคหะไปเคหะคือฝั่งนี้แล้วก็อ๋อไปคูคตใช่ ไปคูคต ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด บี ที เอส เนี่ย <laughs> เราจะพาทุกคนขึ้นรถไฟฟ้านะทุกคน <laughs> อันนี้ก็คือเราจะรอรถไฟฟ้านะฮะเหงื่อแตกพลั่กหมดแล้วนะทุกคนตอนนี้โห นี่คือกล้องของ iPhone นะทุกคน คือรอยสิวชัดสัตว์อะ โอ้ my god <sighs> ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีปลายทางนะครับ ทางนี้ดีกว่า เอาละครับทุกคนถึงหมอชิดแล้วนะครับผมเดาก็ไม่ถูกหรอกสิว่าพี่จะไปไหนอ่ะเพราะมาลงหมอชิดอะทุกคน <laughs> ไปไปไป พอมันเป็นคลิปที่แบบว่าเราต้องมาเดินตะลุยในกรุงเทพคนเดียวอะพี่ไม่รู้ว่าพี่จะไปไหนหรอกทุกคนเพราะว่าในกรุงเทพพี่ก็รู้จักที่เดียวแล้วก็สามารถไปเป็นได้แค่ที่เดียวก็คือตลาดจตุจักรไม่สามารถไปที่อื่นได้ถ้าไม่มีน้องกายไม่งั้นมันจะหลงวันนี้ต้นทางก็คือว่าพี่ปาร์คอ่ะเขาจะไปธุระในเมืองพอดีปาร์คก็เลยพาน้องกายกับพี่ไปปล่อยที่น่าจะเป็นสถานีจำไม่ได้เมื่อกี้นั่นแหละแล้วเราก็แยกแยกกันตรงหน้าโลตัสแล้วก็ต่างคนต่างมานะฮะถ้าสมมติทุกคนจะให้พี่ไปที่อื่นนอกจากจตุจักรก็คือหลงนะครับ ทุกคนลืมบอกไปนะครับเมื่อกี้ลงจาก บี ที เอส เสียเงินไปทั้งหมด สี่สิบสาม บาทนะครับผมค่า บี ที เอส นะฮะ หนึ่งพัน ลบ สี่สิบสาม บาทก็เหลือ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดป่าวะไม่รู้เดี๋ยวขึ้นเอาเดี๋ยวค่อยไปคำนวณโอเคเหลือตังค์ทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะฮะไปต่อตรงนี้ไม่มีคนนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสแป๊บหนึ่งนะครับคือวันนี้มันเป็นวันพุธที่เรามาถ่ายนะครับผมปกติแล้วอ่ะพี่จะรู้แค่ว่าเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาถึงจะมีแบบว่าพวกสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยขายเยอะด้วยความที่ว่าตอนเนี้ยพี่ติดตามช่อง YouTube ก็คือรู้สึกจะเป็น Exotic อะไรสักอย่างคือพี่ดูคลิปของเขาบ่อยมากบ่อยจนแม่งเด้งมาทุกคลิปคือดูทุกคลิปอะแล้วพี่นนท์คนเนี้ยเขาจะมาเดินจตุจักรบ่อยมากซึ่งเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพนะทุกคนเขาเปิดฟาร์มสัตว์ของเขาอยู่แล้วเขาบอกว่าวันพุธเนี่ยตลาดปลาตลาดสัตว์เลี้ยงอ่ะจะขายเยอะแล้วก็ราคาถูก เออพี่ก็เลยว่าเฮ้ยมันบังเอิญวะตรงกับวันพุธพอดีนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่นนท์ด้วยนะฮะที่เอาข้อมูลนี้มาให้ผมนะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็จะถึงตลาดสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับผมเราจะไม่ได้เข้าห้าง เราจะมาเดินตลาดสัตว์เลี้ยงแดดประเทศไทยนี่ก็คือว่าร้อนแบบว่านรกแตกมากเหมือนซ้อมตกนรกก่อนนะเพราะว่ารู้ตัวว่ายังไงก็ต้องลงนรกนะฮะเพราะว่าชอบแกล้งพ่อแกล้งแม่นะครับผม ยังไงก็ไม่มีทางได้ขึ้นสวรรค์หรอกด่าใครด่ากูนี่ ทุกคนตอนนี้ก็คือว่าจะเป็นลมแดดแล้วนะครับเอาน้ำแตงโมปั่นแก้วหนึ่งครับ อันนี้โดนไปอีกสามสิบบาทนะทุกคน จาก หนึ่งพัน โดนค่า บี ที เอส ไปแล้วแล้วก็โดนแตงโมปั่นไปอีกสามสิบบาทนะครับผมเมื่อกี้เหลือเท่าไหร่วะเหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้ เราจะไปตั้งต้นกันที่หน้าตลาดสัตว์เลี้ยงนะฮะผม เขาเรียกว่าตลาดแบบตลาดปลาสวยงามเอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าทางเข้าแล้วนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่มาตลาดตลาดปลาสวยงามตรงนี้นะทุกคนไม่เคยมาตรงนี้เลย ทุกคนโคตรเยอะ อันนี้คือตลาดปลาสวยงามวันพุธนะทุกคนน่าจะมีเฉพาะวันพุธหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะ โอ้ เยอะมากทุกคน โอ้ยทุกคนดีอะอยากให้ทุกคนมาใครที่บอกว่าอยากมาซื้อปลาอะไรเงี้ยเต็มเลยทุกคนต้นไม้น้ำก็มีนะครับ ทุกคนคิดว่าพี่ควรซื้อปลาสักหนึ่งตัวดีไหมครับคือใจพี่อ่ะอยากได้ปลาตัวใหญ่สักตัวหนึ่งเอาไปเลี้ยงบ่อหน้าบ้านแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะอินเสิร์ตดาวเรืองนะครับผม มันลงไปในบ่อมันชอบไปงับปลาพี่ยังบอกกายอยู่ว่าเออถ้าอีดาวเรืองมันยังชอบลงไปกัดปลาพี่ขนาดนี้นะพี่จะเลี้ยงปลาจระเข้ทุกคน ปลา alligator อะ อีดาวเรืองไปปุ๊บแดกขาอีดาวเรืองเลยอีดาวเรืองมันเป็นหมาที่แบบไม่ถูกกับสัตว์ใดๆในบ้านพี่เลยเว้ยคือวันนี้สิ่งที่พี่อยากได้นะครับทุกคนคือพี่อยากมาดูวิตามินวิตามินแล้วก็พวกแบบยารักษาโรคอะไรเงี้ยเอาซื้อไว้เผื่อไว้ก่อนให้กับคุณบรรกบแล้วก็คุณออฟทอนนะครับผมเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าแบบว่ามันจะป่วยหรือเปล่าหรือหรือพี่กังวลไปเองก็ไม่รู้อะตอนนี้คุณออฟทอนก็คือว่าไม่ถ่ายเลยนะฮะก็เลยเดี๋ยวจะมาหายาหาอะไรแบบว่าเอาไปติดบ้านไว้หน่อยเผื่อว่ามันจะแบบรักษาได้อะไรเงี้ยนี่ทุกคนเป็นสิ่งที่พี่อยากเลี้ยงมากๆนะฮะ ก็คือพวกกิ้งก่านะครับผม นี่น่าจะเป็น bearded dragon นะถ้าแบบว่าจำผมจะมาดูพวกวิตามินที่แบบให้ horned frog อะครับคือใช่ใช่ใช่คือเพิ่งเลี้ยงอะไม่รู้ว่ามันจะต้องแบบ
กบครับ ไม่จำเป็นครับผม
ไม่จำเป็นเลยเหรอครับแต่ผมให้เป็นอาหารสดเนี่ยแบบเนื้อปลาอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมเหมือนกันก็ได้ครับ
ก็คือไม่ต้องเสริมใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับคือเมื่อสักครู่นี้ไปถามแล้วนะทุกคนว่ามันควรจะต้องแบบว่ามีวิตามินวิตามินไหมแต่ร้านกบฮอนป๊อกเขาบอกว่าไม่จำเป็นก็ได้นะให้กินพวกเนื้อปลาอะไรก็โอเคแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ประหยัดค่านี่ไปเกือบลืมไปเลยทุกคนเพิ่งนึกได้วิเชียรเหมือนไม่สบายเพราะว่าวิเชียรเดินแล้วก็หลับตาข้างขวาคือเดินแล้วก็ตาข้างขวาจะปิดตลอดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะไปหาร้านที่แบบว่าเขาขายพวกสัตว์ปีกอะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขามียาอะไรที่แบบว่ารักษาตาไก่ไหมตลาดสัตว์ปีกน่าจะอยู่ในนี้นะทุกคนถ้าจำไม่ผิด จริงๆอ่ะน้องกายบ่นว่าน้องกายอยากเลี้ยงเม่นแคระซึ่งถ้าพี่ไม่ติดว่าพี่กลัวโดนน้องกายงอนนะพี่จะซื้อเม่นแคระไปเลยนะวันนี้น้องกายเป็นคนที่แบบว่าเวลาจะซื้ออะไรพวกนี้แม้แต่ซื้อตุ๊กตาทุกคนน้องกายต้องเป็นคนเลือกหน้าตาตุ๊กตาเองว่าตัวไหนที่มันถูกโฉลกกับน้องกายนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเม่นแคระเป็นสิ่งมีชีวิตที่น้องกายอยากเลี้ยงด้วยเนี่ยถ้าพี่ซื้อให้ก่อนโดยที่ไม่ให้น้องกายเป็นคนเลือกอ่ะพี่โดนงอนไปโอ้โหนานมากเพราะฉะนั้นก็ต้องให้น้องกายมาเลือกเองนะฮะ ตอนนี้เราต้องมาตามหาร้านที่เขาขายพวกไก่พวกนกโทษนะครับมียาที่แบบไว้หยอดตาไก่ไหมครับ ไม่มี ซอยซอยซอยนี้เหรอ ซอยนี้ ร้านน้ำเลี้ยวขวา อ๋อ โอ้ทุกคนไก่เต็มเลย นี่คือมาถูกทางแล้วนะฮะร้านน้ำเลี้ยวขวาเฮ้ยไม่เคยเข้ามาซอยนี้เลยอ่ะอ๋อเจอนี่แล้ว นี่คือร้านน้ำ ร้านน้ำเลี้ยวขวาอ๋อเป็นโซนขายไก่ได้หมดเลยทุกคนนี่ ไก่เต็มเลยนะครับ อืม โอ้ยพี่ไม่เคยเข้ามาในโซนนี้เลยทุกคน แอบน่ากลัวอยู่นะ โทษนะครับ มียาที่แบบว่าไก่มันจะตาเจ็บอะครับมันหลับตาตลอดเวลาเออมาถูกทางทุกคนนี่ มาซื้อยาหยอดตาไก่ แล้วก็ ยาไก่นี่มันต้องแบบถ่ายพยาธิอะไรไหมครับเอาสักสองซองก็ได้ครับเป็ดไก่นี่ใช้ด้วยกันได้ใช่ไหมครับ โดนไปอีกร้อยยี่สิบบาทนะครับทุกคนเดี๋ยวไปบวกเอาว่าตอนนี้พี่เหลือเงินเท่าไหร่ละ ร้อยยี่สิบบาทเป็นยาไก่ให้กับวิเชียรนะครับเพราะว่าวิเชียรไม่สบายวิเชียรตาปิดทุกคนจริงๆอ่ะสิ่งที่พี่อยากได้อีกหนึ่งอย่างรู้ไหมคืออะไร คือห่าน ห่านหัวสิงคือตอนนี้ช่องสัตว์เลี้ยงที่พี่เป๊กดูมีอยู่สองช่องก็คือช่องพี่นนท์ไปเรื่อยเปื่อยใช่ไหมที่เขาจะแบบว่าแบบไปถ่ายพวกสัตว์ exotic ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็อีกช่องหนึ่งที่พี่เป๊กดูก็คือช่องของ Toby Toast ซึ่ง Toby Toast นี่คือแบบว่าไอดอลเลยทุกคนไอดอลของการเลี้ยงสัตว์ที่แบบว่าปริมาณเยอะมากหลายตัวแล้วเขาก็ดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างดีนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือว่าตอนนี้ Toby Toast อ่ะเขาสร้างบ้านเป็นแนวมินิมอลซึ่งเป็นแนวแบบขาวไม้แล้วพี่ดูคลิปเขาที่เขาบอกว่าเขาสร้างบ้านใช้งบประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณสามล้านก็เก็บเงินยาวไปนะครับผมเอาช่อง Toby Toast เป็นตัวอย่างว่าเราสามารถใช้ชีวิตมินิมอลกับสัตว์เลี้ยงหลายอย่างได้นะครับผมยังไงก็ ต้องทำให้ได้ สิ่งที่พี่ปฏิญาณไว้กับตัวเองคือไม่สามารถเลี้ยงได้คือนี่ครับคือน้อง <laughs> น้องน่ารักนะทุกคนแต่ว่าน้องแหกปากเสียงดังมากไม่สามารถเลี้ยงได้จริงคือถ้าพี่รับตระกูลพวกนกแก้วไปเลี้ยงนะพี่จะต้องตีไก่ปาร์กแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าหาเลี้ยง นั่นนั่นเห็นไหมได้ยินไหมนกบอกว่าเรื่องของมึงอีสัตว์เหลือเงินประมาณแปดร้อยป่ะอันนี้คือแบบว่าบวกในหัวอันชาญฉลาดเรื่องคิดเลขนะครับผมอันนี้ไหมล่ะทุกคน นี่ก็ตัวหมื่นละแปดร้อยน่าจะไม่พอหรือว่าเราจะเอาเป็นนี่ดี เอาไปเป็นเพื่อนวิเชียร กายอยากเลี้ยงนะไก่พันขามีขนเนี่ยทุกคนพี่อยากได้อันนี้อ่ะ มันเป็นน้ำตกแบบเนี้ย ให้คุณอบทอนนะ เอาล่ะอันนี้เราจะซื้อสองตัวนะทุกคนเอาไปให้คุณอบทอนกับคุณบรรกบนะเอาสองชิ้นครับ ร้อยแปดสิบสองชิ้นเป็นเท่าไหร่สามร้อยหกสิบทุกคนตอนนี้โดนไปอีกสามร้อยหกสิบบาทนะครับผมเหลือเท่าไหร่แล้ววะ บี ที เอส แตงโมยารักษาไก่ปั๊มน้ำ พอเราซื้อปั๊มน้ำใหม่เราก็ต้องเปลี่ยนตู้ใหม่เอาตู้แปดสิบนะครับสองใบเอาไซส์นี้นะครับทุกคนแปดสิบ เพราะว่ามันจะได้ใส่ปั๊มน้ำที่เราซื้อมาได้เอาละครับตอนนี้ก็คือขอนั่งพักกินขนมก่อนนะครับขนมที่มากินตอนนี้ก็คือสั่งเป็นเซตนะครับใช้ส่วนลดจากหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทเลยแค่เก้าสิบเก้าบาทนะครับผม ความจริงนี่ไม่อยากคิดเลยว่าจะต้องเดินแบกอีตู้หนักๆนี่กับกระมังหนักๆเนี่ย ไป บี ที เอส ยังไงคนเดียวล้มเลิกภารกิจได้ไหมถ้ากด Grab จากที่จตุจักรไปถึงบ้านเลยก็จะเสียเงินประมาณสี่ร้อยกว่าบาทซึ่งพี่มีเงินไม่สามารถทำได้นี่ก็คือในสวนจตุจักรนะทุกคนที่เขามาวิ่งกันตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ค่อยมีคนมาวิ่งเพราะว่ามันเพิ่งจะประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงเย็นคนยังไม่เลิกงานสาเหตุที่มานั่งรอตรงนี้นะครับไม่ใช่อะไรนั่งพักให้หายเหนื่อยก็หนึ่งแต่ว่ารอบนั้นมาเดินกับน้องกายแล้วแบบผู้ชายงานดีวิ่งเต็มเลยทีนี้ ใครอยากมานั่งดูแบบว่าผู้ชายหล่อๆวิ่งแบบว่า เป็นนักกีฬาวิ่งแบบเฮ้ย ดีก็ให้มานั่งให้มานั่งตรงนี้นะฮะอันนี้ก็คือ ผู้คนที่กลับคูคตนะทุกคน แล้วครับตอนนี้ก็ถึงสถานีปลายทางไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับยืนตลอดทางตั้งแต่จตุจักรถึงคูคตพอเรามาถึงโซนที่เราจะกลับบ้านเนี่ยเวลาเป็นเวลาที่แบบว่าคนเขาเลิกงานกันนะแล้วดูรถดิปกติคือถ้าสมมติว่าพี่เป๊กจะเข้าเมืองอ่ะพี่เป๊กจะเอารถมาจอดตรงนี้ ข้างหลังนี่จะเป็นอาคารจอดรถก็คือว่าพอลง บี ที เอส ปุ๊บก็ขับรถกลับบ้านได้เลยแต่วันนี้ไม่ได้รถมานะครับเพราะว่าปาร์คมาปล่อยไว้ที่สถานีต้นทางอ่ะ วันนี้เลยต้องนั่งรถเมล์กลับบ้านนะครับผมแล้วดูรถเมล์ดิทุกคนตอนนี้เดินทางมาถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะครับเดินมาจากสถานี บี ที เอส นะครับตอนนี้พี่ปวดขี้นะครับพี่ขอขี้ก่อนนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปขี้แป๊บนึงนะครับอุ้ยขี้ตอนนี้ก็คือนั่งรอรถเมล์นะครับผมรอรถเมล์กลับบ้าน เมื่อกี้เราเดินมาขี้ที่ปั๊มปตทนะครับผม คือตอนแรกอะลงมาจากสถานี บี ที เอส แล้วคิดว่าจะรอรถเมล์เลยแต่ทีนี้แม่งปวดขี้ก็เลยต้องรีบวิ่งมาปตทนะครับผมตอนนี้ก็เลยเดินจากปตทมารอรถเมล์กลับบ้านที่หน้าสุกี้ตี๋น้อยนะครับ หรือจะกินตีน้อยดี กินไม่ได้หรอกเพราะว่าตีน้อย มันก็ตั้งแบบสามร้อยอะเหลือร้อยกว่าบาทเอง เอาร้อยกว่าบาททำอย่างอื่นดีกว่า โอเครอรถเมล์กลับบ้านครับผม โอเคมาแล้ว วิ่งไปถึงคลองสิบ โอเค คันนี้ได้ครับผม ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่เป๊กถึงบ้านแล้วนะครับ ก็คือเมื่อกี้หลังจากที่ทิ้งท้ายว่าเราจะต้องนั่งรถเมล์นะครับกลับบ้าน ก็นั่งรถเมล์แล้วเนี้ยบนรถเมล์คนเยอะมาก ก็ไม่กล้าจะเอามือถือเข้ามาถ่ายเกรงใจคนอื่นเขานะครับ ก็ลงรถเมล์นะครับหน้าหมู่บ้านแล้วก็เดินเท้าจากหน้าหมู่บ้านเข้ามาในบ้าน บ้านพี่อ่ะตั้งกฎว่าใครก็แล้วแต่ที่เดินทางไปข้างนอกมาไม่ว่าจะเป็นตลาดเป็นในเมืองเป็นในกรุงเทพในต่างจังหวัดไหนๆก็แล้วแต่ที่ออกจากบ้านไปไกลๆเนี่ยกลับมาบ้านให้อาบน้ำทันทีนะครับผมไงวันนี้ก็หมดไปหนึ่งวันนะครับสำหรับการใช้ชีวิตในกรุงเทพของพี่เป๊กนะครับผม หนึ่งพัน บาท เหลือกี่บาทเดี๋ยวพี่เป๊กขึ้นมาตรงนี้เพราะว่าตอนนี้สมองเอ่อแล้วไม่รู้ว่ามันเหลือกี่บาทกันแน่นะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง PEXGUY life ด้วยนะครับ ใครที่แบบว่าเพื่อนยังไม่รู้จักหรือว่าญาติญาติพี่น้องอะไรยังไม่รู้จักช่อง PEXGUY life ก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับฝากแนะนำให้เขาเข้ามาดูหน่อยนะครับ โอเคยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย